ประวัติธุรกิจชาบูอินดี้ จุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นธุรกิจชาบูอินดี้ หากขาดประสบการณ์และความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ดังนั้น เรื่องราวของเจ้าของแบรนด์ชาบูอินดี้ อย่าง ปูสุภัทราดวงงาม ซึ่งกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ มีมามากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ และสร้างรายได้กว่า ร้อยล้านบาท เจ้าของเครือชาบูอินดี้ได้ล้มลุกคลุกคลานมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ความล้มเหลว คือบทเรียนที่ทำให้ได้เติบโตบนเส้นทางธุรกิจ ที่เจ้าของแบรนด์ได้เลือกเดิน ก่อนหน้านี้เจ้าของเครือเคยล้มเหลวจากการเป็นหุ้นส่วนบริหารร้านเหล้ามาก่อน ทำให้ทราบว่าการที่ต้องพึ่งเชฟฝีมือดี เป็นจุดอ่อนของการทำธุรกิจร้านอาหาร จึงเลือกที่จะเปิดร้านชาบู ซึ่งนอกจากจะเป็นเมนูโปรดของตัวเจ้าของแบรนด์แล้ว หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจอยู่ที่น้ำจิ้มและน้ำซุป ซึ่งเชื่อว่าเพียงใช้เวลาช่วงแรกพัฒนาสูตรให้มีรสชาติอร่อยถูกปากลูกค้าได้ ธุรกิจก็เติบโตได้อย่างง่ายๆ ทว่าในความเป็นจริงแล้ว แม้ชาบูอินดี้จะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ด แต่ยอดขายในช่วงแรก ก็ยังไม่เพียงพอหมุนจ่ายในธุรกิจต่อไปได้อย่างคล่องตัวนั่นเอง ที่ทำให้เจ้าของแบรนด์ทราบว่าอร่อยอย่างเดียวยังไม่ใช่คำตอบ คุณปูสุภัทราดวงงามได้กล่าวว่า ช่วงแรกที่ขายสมัยนั้นหมูกระทะแค่ ร้อยสิบเก้า บาท เราก็ไม่กล้าขายแพง เพราะกลัวคนไม่เข้ามากินก็เลยตั้งราคา เก้าสิบเก้า บาท และใช้ต้นทุนต่ำ อาหารก็เลยได้แค่อร่อยแต่ไม่ประทับใจ คราวนี้เราเปลี่ยนจุดยืนใหม่ แล้วเลือกอาหารในราคาที่อร่อยพออยู่ได้ จนทำให้ชาบูอินดี้เติบโตแบบก้าวกระโดด จนปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ โดยทั้งหมดเปิดเป็นสแตนด์อโลน ไม่มีสาขาในห้าง และส่วนใหญ่เปิดในต่างจังหวัด ชื่อของชาบูอินดี้จึงเป็นที่รู้จักของคนต่างจังหวัดมากกว่าคนกรุงเทพ จนได้ชื่อว่าเป็นชาบูท้องถิ่น ซึ่งเจ้าของเครือกล่าวว่าตั้งแต่เริ่มธุรกิจมา เธอไม่เคยซื้อสื่อโฆษณาเลย จะมีแต่เพจเฟซบุ๊กและเว็บไซต์ที่ใช้สื่อสารกับลูกค้า เรียกได้ว่าชาบูอินดี้เกิดมาจากปากต่อปากโดยแท้ และสถานที่ที่พวกเราจัดอีเวนต์ในครั้งนี้คือ ร้านชาบูอินดี้สาขาหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
ครับผมในส่วนของราคาของร้านชาบูอินดี้นะครับจะมีด้วยกัน สาม ราคาครับ ก็คือราคาแรกจะเป็นราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ในรายการของสดนะครับก็จะมีชุดหมูรวมสันคอหมูสไลด์ สันนอกหมูสไลด์ สามชั้นสไลด์ สันนอกเทริยากิ สันคอเทริยากิ สามชั้นเทริยากิ เนื้อปลาดอลลี่ ปลาหมึกสด ปลาหมึกกรอบ หมูบะช่อ ตับหมูเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการผักนะครับ ในรายการผักและเส้นนะครับ ก็จะเป็นชุดผักรวม ก็จะมีผักกวางตุ้ง กะหล่ำปี ผักบุ้ง ต้นหอม ขึ้นช่าย เห็ดออริจิ เป็นต้นครับผม ต่อไปนะครับเป็นราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ซึ่งราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รายการของสดก็จะเหมือนกับราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเป็นพวกอาหารซีฟู้ดเข้ามาครับผม ส่วนรายการผักและเส้นนะครับ จะเพิ่มเป็นเส้นแก้วครับ ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งจะเพิ่มในส่วนของเนื้อสันคอสไลด์ เนื้อพื้นท้องสไลด์ และก็เกี๊ยวปลามาครับ ส่วนรายการผักและเส้นนะครับ จะเหมือนราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการข้าวครับ จะเหมือนกันทั้ง สาม ราคานะครับ นั่นก็คือข้าวผัดกระเทียมและก็ข้าวญี่ปุ่นครับผม ส่วนรายการของหวานนะครับ ก็จะเป็นไอศกรีมครับผม ต่อไปนะครับเป็นเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ จะเป็นไม่ refill ครับ ส่วนราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นเครื่องดื่ม refill ครับผม ต่อไปจะเป็นน้ำซุปนะครับ ซึ่งน้ำซุปของร้านชาบูอินดี้หัวทะเลนะครับ จะมีอยู่ สี่ รสชาตินะครับ รสชาติแรกก็คือน้ำซุปชาบูต้นตำรับ รสชาติที่สองก็คือน้ำซุปดำญี่ปุ่น อันที่สามก็คือน้ำซุปเกาหลีเข้มข้น และอันที่สี่ก็คือน้ำซุปต้มยำครับผม ซึ่งน้ำซุปเกาหลีเข้มข้นและน้ำซุปต้มยำนะครับ จะมีหน้าตาที่คล้ายกัน แต่ว่าของเกาหลีเข้มข้นจะมีรสชาติที่เผ็ดกว่า และก็กลิ่นที่ฉุนกว่าครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะมีด้วยกันอยู่ ห้า แบบนะครับ ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มอินดี้ น้ำจิ้มงา และก็น้ำจิ้มปอนสึครับ ครับ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างองค์กรของร้านชาบูอินดี้หัวทะเลนะครับ โครงสร้างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโครงสร้างนะครับก็จะมีเจ้าของร้านกิจการ จะมีผู้จัดการร้าน และก็จะมีหัวหน้าแผนกเสิร์ฟ และก็แผนกครัวครับผม
กิจกรรม Alone or Not at Shabu Indie จัดขึ้นทั้งหมด สอง วัน ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ คือวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนได้รู้จักร้านชาบูอินดี้สาขาหัวทะเล นอกจากนี้ยังเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับร้านชาบูอินดี้สาขาหัวทะเลมากยิ่งขึ้น และเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการมาใช้บริการคนเดียวหรือต้องการหาเพื่อนค่ะ แผนงาน Objective Setting Time ระยะเวลาจะใช้เวลา สอง วันในการทำอีเวนต์นี้ จะไม่มากจะไม่น้อยเกินไป เพราะถ้าหากทำกิจกรรมนี้ดีในวันแรก คนก็จะบอกต่อๆกันแล้วมาในวันที่ สอง มากยิ่งขึ้น โดยระยะเวลาจะเริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด คือระยะเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวัน Number of Participants สามร้อย คนต่อวัน โดยนับได้จากโปรแกรมแคชเชียร์ของทางร้าน โดยทางร้านเคยได้ยอด สองร้อย คนต่อวัน ถ้าหากมีกิจกรรมนี้คาดว่าจะมีผู้ที่มาใช้บริการมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับ budget นะคะ งานกิจกรรมเนี่ยกำหนดงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท โดยเราจะนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนภายในร้านดังนี้ค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง งบประมาณการตกแต่งร้าน ซุ้มประตูประมาณ สามพัน บาท ดอกไม้ตกแต่งหลังร้านประมาณ สองพัน บาท ผ้าพื้นหลังบนเวทีสีขาว หนึ่งพัน บาท อื่นๆอีก สี่พัน บาท รวมงบด้านการตกแต่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่วนที่ สอง งบด้านการจ้างบุคลากร จ้างนักดนตรี หนึ่ง วง สามพันหกร้อย บาท จ้างคนโฆษณาอีเวนต์ ห้าพัน บาท รวมงบประมาณด้านการจ้างบุคลากรอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทค่ะ Communication Topic นะคะ Wedding Day เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการรู้สึกเหมือนภายในงานแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มาเป็นคู่หรือว่ามาคนเดียวก็ตามค่ะ Media Coverage นะคะ ประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram โดยเราจะจัดทำโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการให้บุคคลที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ช่วยแชร์และถ่ายรูปร่วมกับโปสเตอร์ และอัปโหลดลงสื่อโซเชียลมีเดียของตนเองค่ะ Sales Target นะคะ ยอดขายอย่างน้อย เก้าหมื่น บาทต่อวันค่ะ
Event Creation โทน สีชมพู แดง และขาว คอนเซปต์ Wedding Day มาเป็นคู่รัก คู่รักที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับทางร้าน เราจะมีเมนูพิเศษมอบให้ในช่วงวันวาเลนไทน์คือ พุดดิ้ง Red Velvet Cake และหลากหลายรายการอาหารที่มีสีชมพูที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้ สำหรับคนโสดที่มาคนเดียว เรามีบริการให้เลือก สาม แบบคือ ต้องการนั่งคนเดียว ต้องการเพื่อน หรือต้องการหาคู่ โดยเราได้รับ reference มาจากร้าน หกสิบสาม Music House และราเมนข้อสอบ ถ้าหากคนโสดที่เลือกบริการ นั่งกับเพื่อน หรือต้องการหาคู่ สามารถสานสัมพันธ์กันต่อได้ ทางร้านก็จะมี Red Velvet Cake ให้ หนึ่งชิ้นค่ะ
Consumer Insight กลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือ เป็นลูกค้าที่ต้องการหาเพื่อนหรือหาแฟนที่จะมากินชาบูด้วยกัน เพราะบางคนไม่กล้าที่จะมากินคนเดียว จึงถือโอกาสนี้เพื่อพบปะเพื่อนใหม่ๆ ผู้ให้บริการของเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและอัธยาศัยดีด้วยค่ะ Marketing Strategy กลยุทธ์ที่ หนึ่ง คือการสร้างบรรยากาศให้ร้านชาบูหลักร้อยเป็นดินเนอร์สุดหรู และราคาสามารถจับต้องถึงได้ กลยุทธ์ที่ สอง เลือกรายการอาหารที่มีสีชมพูที่เข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์ให้กับคู่รักได้ประทับใจกับวันแห่งความรักสุดพิเศษ กลยุทธ์ที่ สาม เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับกลุ่มลูกค้าที่อยากมีเพื่อนนั่งทานแต่มาคนเดียว
สาม Event Management Place ชาบูอินดี้หัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยสร้างบรรยากาศภายในร้านเป็นดินเนอร์สุดหรูยามค่ำคืน ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ท่ามกลางเสียงไวโอลินและเสียงเพลงสุดโรแมนติก ให้กับลูกค้าภายในร้าน Stage Decoration ใช้พื้นที่ของร้านขนาดเล็กๆ บริเวณดังภาพเป็นพื้นที่ใช้เล่นไวโอลิน โดยตกแต่งให้เหมือนอยู่ภายในงานแต่ง เน้นพื้นหลังสีขาว ตกแต่งด้วยดอกไม้สีชมพูและแดง Technical System Lighting ไฟตกแต่งเป็นสี Warm Light แล้วลดแสงสีขาวลง เพื่อสร้างบรรยากาศให้โรแมนติก ทั้งส่วนของคนมีคู่และส่วนของคนที่มาคนเดียว Sound เป็นเพลงโรแมนติก เพลงที่มีความหมายน่ารักๆ ไม่เปิดเพลงเศร้าภายในสองวันที่จัดกิจกรรม
Provide Master Plan and Script Rundown สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา จัดเตรียมซุ้มดอกไม้หน้าร้านที่เตรียมไว้ ตกแต่งบรรยากาศภายในร้านอาหาร สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มเปิดร้าน สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบนาที เรียนเชิญเจ้าของร้านชาบูอินดี้สาขาหัวทะเล มาเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา แจกคูปองส่วนลดต่างๆให้กับลูกค้าในช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จัดเตรียมสถานที่โซนด้านหลังร้าน สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มจัดอีเวนต์เต็มรูปแบบ นักไวโอลินขึ้นแสดงบนเวที พนักงานเดินตามโต๊ะเพื่อให้ลูกค้าทำแบบสอบถาม และแจกของสมนาคุณค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกา จัดเก็บซุ้มดอกไม้ในด้านหน้าของร้าน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบสี่ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา จัดเตรียมซุ้มดอกไม้หน้าร้านที่เตรียมไว้ ตกแต่งบรรยากาศภายในร้านอาหาร สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มเปิดร้าน สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา แจกคูปองส่วนลดต่างๆ ให้กับลูกค้าในช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จัดเตรียมสถานที่โซนด้านหลังของร้าน สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มเปิดโซนด้านหลัง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มจัดอีเวนต์เต็มรูปแบบ นักไวโอลินขึ้นแสดงบนเวที พนักงานเดินตามโต๊ะเพื่อให้ลูกค้าทำแบบสอบถาม และแจกของสมนาคุณค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสามสิบนาที เรียนเชิญเจ้าของร้านกล่าวปิดกิจกรรมและมอบของที่ระลึกให้แก่เจ้าของร้าน ยี่สิบสองนาฬิกาจัดเก็บซุ้มดอกไม้ด้านหน้าของร้านและโซนด้านหลังของร้านค่ะ
ค่ะสำหรับการประเมินอีเวนต์นะคะเราก็จะประเมินจากยอดขายค่ะ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากโปรแกรมการคิดเงินของทางร้านนะคะ โดยโปรแกรมนี้นะคะก็สามารถนับจำนวนลูกค้าที่มาในวันนั้นๆได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินความพึงพอใจและ สอบถามข้อมูลช่องทางการรับข่าวสารจากผู้ที่ใช้บริการในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นในรูปแบบออนไลน์ค่ะ โดยที่จะให้พนักงานนะคะเดินไปตามโต๊ะต่างๆ หากลูกค้าประเมินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำสตรอเบอรี่โซดาแทนคำขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับแบบประเมินความพึงพอใจของกิจกรรมนะคะ ก็จะมีเพศหญิงเพศชายนะคะ สถานะการมาเป็นคนเดียวหรือว่าคู่รักค่ะ ช่องทางการได้รับข่าวสารจากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเป็น Facebook Instagram ทางเพจร้านนะคะ Facebook Instagram ของบุคคลที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ หรือว่ามีคนแนะนำมานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการให้คะแนนจากมากไปน้อยนะคะ ว่าพอใจมากเพียงใดก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ความเหมาะสมของกิจกรรม เมนูของหวานสุดพิเศษ การบริการของพนักงานภายในร้านนะคะ แล้วก็รสชาติของอาหารภายในงานค่ะว่าเป็นยังไง ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อเสนอแนะค่ะเป็นอย่างสุดท้าย
ภาพผนวกนะคะ จะเป็นรูปภาพของบรรยากาศภายในร้าน เป็นโซน outdoor แล้วก็โซน indoor ค่ะ ส่วน outdoor นะคะ จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวๆค่ะ ที่ใช้ในการจัดงาน ก็ในบรรยากาศด้านหลังร้านจะเป็นธีมสีชมพูนะคะ ที่เป็นเจ้าสาวเป็น wedding อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนโซน indoor นะคะ ก็จะเป็นสไตล์เดิมค่ะ แค่เพิ่มตกแต่งนิดหน่อยดอกไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็หลายๆคนจะเห็นนะคะว่าจะมีทางเข้าหน้าร้านค่ะ เราจะจัดซุ้มดอกไม้ แล้วก็ซุ้มถ่ายรูปไว้โซนด้านหน้าร้านค่ะ ส่วนในส่วนของน้ำดื่มนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่น้ำดื่ม เป็น signature ของร้านก็คือชาเขียวมะลิ ชามะนาว น้ำลิ้นจี่ แล้วก็น้ำพันธุ์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของผ้าผนวกนะคะ จะมีเป็นนามบัตรให้ไว้ติดต่อเกี่ยวกับการจองโต๊ะหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ